ขึ้นไหม สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ค่ะ ขออนุญาตถือหน่อย สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเชอสังหานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูนะคะ การเดินทางไปโครงการเฟสใหม่ของเราเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอไลฟ์ เร็วกว่าเวลาน้อยหนึ่งเพื่อให้ทุกๆท่านเนาะได้เข้ามาชมกัน ตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตทหินเหล็กไฟนะคะ ปั๊มปตทหินเหล็กไฟก็คือเดินทางขึ้นมาจากซอยเจ็ดสิบอะค่ะ เลี้ยวขึ้นมาจากโค้งพระจันทร์แล้วก็ตรงขึ้นมาเลยนะคะ จุดสตาร์ทของเราเป็นปั๊มปตทหินเหล็กไฟเนาะ จะได้ง่ายต่อการเดินทางสำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลย สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่นะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาเดินทางไปยังบ้านพักเฟสใหม่ของเรานะคะ อยู่กับเชออสังหานะคะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้เรากำลังจอดรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตก แต่จะตกไหมต้องรอลุ้นกันเนาะ เมื่อวานก็ไม่ตกนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเชออสังหาค่ะ พาไปดูการเดินทางนะคะ ไปโครงการเฟสใหม่ของเรานะคะ ว่าจะสะดวกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราณตอนนี้เนี่ยเราจอดอยู่ตรงปั๊มปตทหินเหล็กไฟนะคะ มาแวะซื้ออเมซอนแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มสตาร์ทไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เฟสใหม่นี้นะคะ มีแปลนกำลังเริ่มสร้างต้นเดือนกันยานี้แล้วนะ ลูกค้าท่านใดอะค่ะที่สนใจจองเนี่ยยังทันอยู่นะ โปรโมชั่นคุ้มๆเด็ดๆเลย โปรโมชั่นเนี่ยถึงสิ้นเดือนกันเออขอโทษค่ะ สิ้นเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะ
แป๊บนึงนะใกล้เสร็จแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเราเริ่มไปพร้อมๆกันสักครู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าภาพเสียงชัดอะพิมพ์หมายเลขหนึ่งให้หน่อยนะคะ ว่าเอ้ยสัญญาณชัดภาพเสียงคมชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียงไม่สะดุดภาพไม่กระตุกนะคะ พิมพ์บอกเราหน่อยนะ เช็คสัญญาณกัน ท่านไหนที่กำลังสนใจซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ตรงนี้เป็นลูกค้าค่ะ เข้ามาดูหลายๆท่านแล้วก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบกันมากๆเลย เพราะว่าบ้านของเราอะค่ะ เป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ของเราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นที่แรกและที่เดียวในหัวหินเนาะที่ทำสไตล์นี้เลยค่ะ และด้วยระบบมาตรฐานเนี่ยก่อสร้างทีมงานคุณภาพนะคะ มืออาชีพ เราดูแลก่อนขายและบริการหลังการขายแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของการดำเนินการกู้ด้วยนะคะ
นี่ให้เห็นหน้ากับแอดมินเชอรี่นะครับเชอใส่รหัส
ค่ะ อือฮึ อยู่กับเชออสังหาอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันเลย
พี่เชอคุยคุยเขาถือกล้องให้
อ่าได้ นี่ประมาณกี่โมงแล้วเอ่ย
ก็
สิบโมงห้าสิบสาม อีกอึดใจเดียวเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเดินทางไปยังไงบ้างเนาะ ลูกค้าท่านใดที่มีแผนจะซื้อบ้านใหม่อยู่แล้วอะค่ะ หรือว่าปัจจุบันเช่าอยู่เช่าหอเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ละเอ่อเราคิดว่าตรงนี้น่าจะตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นไม่แรงเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นเอง แล้วก็สไตล์บ้านอะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้เรายินดีในเรื่องของการให้คำปรึกษาในเรื่องของการขอสินเชื่อทุกธนาคารเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดมีฝ่ายสินเชื่อหรือพนักงานที่ดูแลอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ช่วยดำเนินการให้ด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องของเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ภาพเสียงชัดไหมคะ พอใส่แมสแล้วเสียงมันอูอีอูอีไหมฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะ จากตัวบ้านอะนะคะ เดินทางไปตลาดเนี่ยประมาณถ้าขับรถยนต์อ่ะก็สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนั้นเองค่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็อาจจะช้ากว่านิดหน่อยนะคะ ถ้าจากตรงเนี้ยไปกรุงเทพหรือไปชะอำอะค่ะ เราสามารถใช้เส้นทางไปบายพาสก็ได้ค่ะ อยู่ที่ประมาณถ้าไปถ้าไปชะอำถ้าเป็นเส้นหัวหินปกติมันครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ อันนี้ก็ประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึง เพราะเราขึ้นเส้นบันเอ่อขอโทษค่ะ เส้นบายพาสไปก็ได้ เออมันก็จะง่ายกว่านะคะ ตรงนี้ของเราโครงการไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ เป็นเป็นบ้านเขาเรียกว่าอะไร มีบ้านอื่นนะที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวแล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ กี่โมงแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มไปพร้อมกันยัง ห้าสิบห้า อยู่รอสักครู่นะคะ แป๊บเดียว ท่านไหนที่สนใจหรือมีคำถามอะค่ะ ที่จะเอ้ยปรึกษาสินเชื่อพี่มีอย่างนั้นอย่างนี้อยู่พี่มีบ้านอยู่แล้วหลังนึงจะมาซื้อหลังเนี้ยได้เอ่อวงเงินเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้เราได้ได้ประเมินในเรื่องของรายได้ก่อนก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะเพราะแต่ละคนโปรไฟล์ไม่เหมือนกันเนาะว่ามีตรงนี้อยู่ต้องปิดไหมมีบัตรอยู่มีรถอยู่กี่คันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้เราช่วยปรึกษาก็ได้ปรึกษากับทางเราก็ได้นะคะ
เสร็จแล้ว
โอเค
ไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางจุดสตาร์ทกันเลยนะคะณตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตทหินเหล็กไฟนะคะ เรากำลังจะเดินทางออกและไปโครงการบ้านกัน โอเค ตอนนี้กำลังถอยหลังนะคะ
จากจุดที่เราสตาร์ทเนี่ยนะครับจะเห็นว่า เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ก็อยู่ติดกับถนน ถนนหลักเส้นนี้
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นถนนสี่เลนถนนด้านหน้าเราเนาะ หลังจากที่เราออกจากตัวปั๊มปตทแล้วนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลย อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยค่ะจะเป็นถนนสี่เลนนะคะ ตรงนี้อยู่ย่านชุมชนมากๆเลยค่ะ มีโครงการบ้านหลังอื่น แล้วก็ลูกค้าท่านอื่นๆนะคะที่อยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยไม่เปี่ยวแน่นอนค่ะ โอเค เรามุ่งหน้านะคะ ไปที่ถนนสี่เลนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยตัวบ้านแล้วค่ะ เลี้ยวขวามือจะมีซอยอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ชื่อซอยไร่แลนด์นะคะ ลูกค้าหรือว่าจะมีป้ายบ้านรักเอ่อบ้านไร่รักสงบรีสอร์ทนะคะ อยู่มุมนี้เลย
ก็คือขับออกมาจากปั๊มแค่
นิดเดียว
นิดเดียวนะครับ แล้วก็
โอเค
เลี้ยวขวาเข้าซอยนี้มา
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเลี้ยวเข้าซอยเมื่อกี้มาแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่โครงการบ้านเลยค่ะ โอเคเนี่ยจากบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีชุมชนอยู่นะคะ มีบ้านหลังอื่นๆอยู่นะคะ ดู โอเค ค่ะ จากถนนสี่เลนนะคะ มาตัวโครงการบ้านเนี่ยประมาณอยู่ที่ สองร้อย เมตร สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ไม่เกินนี้นะคะ อันนี้มีชุมชนอยู่มีบ้านคนอยู่นะคะ
สวัสดีพี่ปีชาครับ สวัสดีพี่เสกสรรครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตามดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า เราจะเจอบ้านที่เราส่งมอบไปแล้วนะคะ หลังนี้สวยเด่นเป็นสง่ามากๆเลย เดี๋ยวรอกันสักครู่นะคะ
ก็ให้ดูทางซ้ายก็จะมีพวกแมคโครเขากำลังเร่งก่อสร้างหลังอื่นๆขึ้นต่อนะครับ
อ่า ใช่แล้ว
ส่วนหลังด้านหน้าสีขาวนี้ก็เป็นหลังที่ทางเชออสังหาได้ปิดกับลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่อันนี้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวรถน่าจะเลี้ยวหรือเปล่า เราไปได้ก่อนไหม อันนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่เห็นด้านหลังอะค่ะที่รถเอ่อกำลังถมดินนะคะ เป็นที่ดินที่เราจะสร้างเฟสใหม่นะคะ ลูกค้า อันนี้ให้ดูหน้างาน โอเค
ขออนุญาตเปลี่ยนมือนะครับ
ค่ะ
โอเค จะได้เห็นหน้าแอดมินเชอรี่ไปด้วยนะครับเอารถแมสลงแล้วได้ให้ลูกค้าได้เห็นหน้า
ค่ะ วันนี้อยู่กับ ใช่เดี๋ยวขออนุญาตถอดออกนะคะ เพื่อให้ภาพเสียงเวลาพูดมันจะได้ชัดเจนนะคะ
โอเค
วันนี้อยู่กับเชออสังหานะคะ พื้นที่ด้านหลังค่ะ เป็นพื้นที่เฟสใหม่ที่เรากำลังก่อสร้าง อันนี้ขออนุญาตอัปเดตหน้างานนะคะ ก็คือว่าตอนนี้กำลังถมที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบเลย อืม ตรงนี้เลยค่ะ ให้อัปเดตหน้างานนะคะ ก็คือเฟสของเรานะคะ ก็จะอยู่ตั้งแต่เฟสด้านนู้นจนถึงประมาณนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้จับจองกันเลย เออ เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ไม่เปี่ยวแน่นอนก็จะมีบ้านหลังอื่นๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีส่วนกลางนะคะ เราไม่ได้เก็บค่าส่วนกลางนี้เพราะมันไม่ได้เป็นบ้านจัดสรรนะคะ โอเค นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีรถลาแบบมี <laughs> คนก่อสร้างอะไรนิดนึงนะคะ ก็อาจจะมีเสียงอื่นเข้ามากระทบหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวรายละเอียดแบบบ้านนะคะ ทั้งหมดของเราเนี่ยมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน ก็คือแบบ สอง ห้องนอน สาม ห้องนอน และ สี่ ห้องนอนนะคะ เนื้อที่นะคะ เนื้อที่ดินเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด ตารางเมตร ขอโทษค่ะ สี่สิบแปด ตารางวา จนถึง ห้าสิบ ตารางวาเลยนะคะ ก็คือหรือว่าลูกค้าจะซื้อ สอง แปลงคู่กันก็ได้ แล้วสร้างเป็นบ้านหลังเดียวอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นก็คือฟรีโอนสำหรับลูกค้าที่จองภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะ แล้วก็ถ้าตัว สาม ห้องนอนนะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นแถมอื่นๆด้วย เช่นเคาน์เตอร์ island เนาะ แล้วก็ไฟประดับด้วยนะคะ จัดสวนรอบบ้าน ฟรีแท้งน้ำ แล้วก็ปั๊มน้ำนะคะสำหรับ สาม ห้องนอน ถ้า สาม ห้องนอนนะคะ ราคาภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นกันยายนไปอะค่ะ ราคาอาจจะบวกเพิ่มอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน้ารายละเอียดหน้าเฟซกันอีกทีนึงเนาะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้แบบบ้านของทางเชออสัง่หานะครับ
อืม ใช
ก็ทัก inbox เข้ามาขอดูแบบบ้านก่อนได้
ได้ค่ะ
เพราะว่า แบบบ้านแต่ละหลังก็จะทำให้เป็นกิมมิคของตัวเอง
ถูกต้องค่ะเอ่อโครงสร้างจะคล้ายๆกันแต่การตกแต่งข้างในกระเบื้องหรืออะไรเงี้ยค่ะจะแตกต่างกันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยกังวลว่าเอ้ยเราซื้อแบบนี้มาจะคล้ายๆหลังอื่นไหมอะไรเงี้ยค่ะตกแต่งคนละสไตล์แน่นอนนะคะ เป็นเอกลักษณ์แน่นอน โอเค
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการถมที่เพื่อจะเร่งก่อสร้างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าคือตรงนี้เฟสนี้กับเฟสนู้นนะคะ ก็คือเขาเรียกอะไรหลังบ้านอะข้างบ้านจะติดกัน แล้วก็จะมีถนนตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะพาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตหน้างานเนาะว่าตอนนี้ลักษณะถึงไหนแล้วเริ่มสร้างยังไงบ้างแล้วนะคะ
สำหรับลูกค้าที่กำลังมองที่จะหาซื้อบ้านเดี่ยวนะครับ โดยที่ปัจจุบันอาจจะยังเช่าอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่า
ใช
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
่
คุณกำลังหาบ้านดีๆสักหลังหนึ่งก็ลองเปิดใจให้เชออสังหาลองมาดูแบบลองมาคุยกันเรื่องสัญญา หรือว่าเช็คสิทธิ์ตัวเองในการกู้ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจต้องการมาดูพื้นที่ก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็นัดหรือว่า inbox โทรมาแจ้งได้เลยว่าเป็นวันไหนดีอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูได้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขาขอหยิบโทรศัพท์ก่อนเธอถ่ายรูปบรรยากาศโดยรอบก่อนก็ได้
เอาเลยเอาเลย
ปลดล็อกรถให้หน่อย ปลดล็อกแล้ว ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ ลูกค้าค่ะท่านใดบางท่านนะที่มาอยู่อาจจะเป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แม้ว่าบรรยากาศอะไรเงี้ยมันอาจเราอาจจะไม่ชินเนาะถ้าบางคนที่อยู่ในเมืองมาค่ะ แต่รับรองเลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ไม่เปลี่ยวแน่นอนนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปดูหลังที่เรากำลังจะส่งมอบด้านในเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนั้นอันนี้ก็คือมีลูกค้าจองแล้วก็ขายไปแล้วเหมือนกันนะ แต่ขออนุญาตพาไปดูเป็นไฮไลท์ให้ดูกรุบกริบกรุบกริบแค่นั้นเองนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็น reference ให้ลูกค้าดูแบบไปก่อน่
ใช
แล้วกัน เพราะว่าหลังนี้ก็กำลังเร่งสร้างต่อเติมให้มันส่งให้ทันกับลูกค้า
ใช่ค่ะ แต่ว่าหลังนี้ก็คือราคาจะอีกราคาหนึ่งนะคะ
โทษนะครับ
ภาพเสียงยังชัดอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ถ้าชัดยังไงจิ้มหมายเลขหนึ่งให้หน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านโครงการเอ่อหลังอื่นๆต่อไปนะคะ ที่ที่เขาได้สร้างไปแล้วไปอะไรอย่างนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ โอเค อันนี้ให้ดูเป็นหอมปากหอมคอดูเป็นไอเดียเนาะว่าเออลักษณะผลงานที่เราทำแล้วอะค่ะยังเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือรอส่งมอบนั่นเอง นะคะ
หลังนี้จะเป็น reference หนึ่งแบบนะครับที่
ใช่
ก่อนเริ่มสร้างก็คือทางลูกค้าก็จะมีการพูดว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนนะครับ พื้นที่ก็จะเหลือเยอะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า
เนื้อที่อันเนี้ยค่ะใช่พื้นที่อ่ะค่อนข้างกว้างมากๆเลยแล้วตรงเนี้ยค่ะลักษณะเนี่ยมันจะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะคะโดยที่เราเห็นตรงเนี้ยค่ะมันก็จะมีห้องนอนอีกแล้วด้านล่างอะค่ะก็จะเป็นห้องนอนนะคะทั้งหมดหลังเนี้ยมันจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำซึ่งแบบจะแตกต่างกับแบบใหม่ของเราหน่อยเพราะแบบใหม่ของเราคือแต่ละอันนี้เราออกมาคือจะอีกสไตล์หนึ่งไปเลยนะคะ
ลูกค้าเขาแจ้งมาก่อนเริ่มสร้าง
โอเคอันนี้เราส่งมอบพอดีพี่เจ้าของเขาต่อเติมข้างหลังนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
มีใครอยากดูไหมครับข้างใน
ใช่
มีใครอยากดูกดคอมเมนต์เลขหนึ่งให้หน่อยนะครับ
อยากดูกันไหมอยากดูหลังนี้รายละเอียดข้างในกันไหมดูเป็นไอเดีย
ดูไป
อยากดูไหมเอ่ย ถ้าอยากดูกดหมายเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะได้พาไปดูนะคะอยากดูกันไหม
สุดท้ายเราก็พาลูกเขาไปดูอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราค่อยๆเดินระวังเพราะว่ามันมีการก่อสร้างอยู่
<laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ใช่ค่ะด้านหลังยังมีการก่อสร้างอยู่นะคะยังไม่เสร็จเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูเบื้องต้นนะคะ
ดูพื้นที่นะครับบริเวณหน้าบ้านเนี่ย คือลูกค้าเขาระบุเอาไว้ว่าอยากจะได้ที่จอดรถกว้างๆนะ
กว้างมากๆเลยค่ะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีสวนมีอะไรมีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นด้วย
โอเคจอดรถเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสามคันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในตัวบ้านกัน อันนี้ในบ้านก็เริ่มเคลียร์เริ่มทำความสะอาดหลังนี้นะไม่ไม่ได้ตกแต่งนะคะ อุ๊ย ค่ะสวัสดีค่ะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ อันนี้ค่ะเราก็พามาอยู่ที่ตัวห้องโถงของบ้านแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้จะเป็นสองห้องนอนนะคะ ที่แจ้งไปเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นกิมมิคของบ้านคือเดินขึ้นไปเป็นห้องเจ้าของบ้านก็ได้ เป็นห้อง master ไปเลยนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าเนาะห้องนอนอยู่บนชั้นครึ่ง โอเค กิมมิคตรงนี้มีเป็นช่องแสงตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ให้แสงเข้ามา เนาะ พอเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้คือห้องนอนขนาดใหญ่เลย กว้างมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าอันนี้เป็นห้อง master ได้เลยค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่ห้องนอนเนี่ยเรามีปลั๊กหัวเตียงให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟหลุมตรงนี้ให้ มีปลั๊กตรงนี้เผื่อลูกค้าทำเป็นทีวีนะคะ ไม่ไม่หันดูปลั๊กอันนี้นะคะ ปลั๊กเผื่อทำทีวีค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่ห้องน้ำ ห้องน้ำตัวนี้นะคะอ่า เป็นระบบ shower นะคะ ค่ะออกมาก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เผื่อลูกค้านะคะ เป็น built-in ในอนาคตเป็นที่แต่งเป็นห้องแต่งตัวเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้
ตรงนี้ก็ ออกจากห้องน้ำ
ใช่
ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ได้
ใช่ค่ะ